ครับวันนี้กุมารน้อยออนทัวร์นะครับเราจะพากันมาเก็บผักบุ้งนะครับโอ้โหนะครับเดินมาครับผักบุ้งเยอะ
ให้บันดูปลาลูกคอกพี่
ผักบุ้งเยอะเลยครับ
ไปยังรู้ปลาลูกคอกเนี่ย
เมื่อกี้เราเดินมาเจอปลาแดงๆนะครับไม่รู้ปลาอะไรน่าจะเป็นปลาลูกคอกเดี๋ยวเราจะพาไปดูครับ นั่นครับ เพียบเลยครับนั่น เห็นไหมครับนั่น ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ เป็นฝูงเลยครับ ปลาอะไรมันมาเป็นฝูงๆครับเต็มเลยครับ
เนื้อลูกปลาช่อนนะ
โอ้เป็นร้อยตัวเลยครับนี่ครับ เพียบเลยครับเต็มคลองแม่มันอยู่แถวนี้นะครับปล่อยมันไว้ก่อนครับ เลี้ยงไว้เลี้ยง แต่ไม่ค่อยมีนะครับฉีดยาไปหมดละเดี๋ยวก็นิดหน่อย ยอด 3-4 ยอดก็พอแล้วครับ <laughs> ใส่มาม่านี่ครับบุ้งของเรา พอมีครับ
ต่อยยี่ไรจะเอกแลน
นี่นะครับเจอเจ้าของสวนนะครับ นั่งเฝ้า ใจ แจ็คแลนนะ เรียกไปทั่ว นี่นะครับผักบุ้งของเรายอดขาว ไม่ติดอยู่ปลาช่อนปลาคอกนี่ทงง่าย แต่อย่าไปทำเขาเลย ปล่อยเขาไว้ก่อนลูกเขายังไม่โต อึ๊บ โอ้นี่ครับยอดขาวๆอวบๆอันๆนะครับนี่ครับผักบุ้งของเรา เต็มนะครับแต่ว่ามันอยู่ในน้ำครับนี่เอายากนะ
เอาหลุดมือจ๋อมเลย
ครับจะขาวๆนะครับนี่ผักบุ้งขาวเขาเรียกผักบุ้งขาว ผักบุ้งอมวย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพากันไปทงเบ็ดโฟมกันนะครับ เดี๋ยวรอเอว่างก่อนฮะเอไม่ว่างสักที
แต่ต้องอยู่ประจำมันอยู่นะ
ไม่ได้ถือไปด้วยนะ